อานิสงส์การจุดธูปขอขมากรรมไหว้เจ้ากรรมนายเวรต้องทำอย่างไรบ้าง แก้เคล็ดดวงตก อานิสงส์จุดธูปขอขมากรรม 9-36 ดอกไหว้เจ้ากรรมนายเวรแก้ดวงการงานการเงินให้กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง ใครที่กำลังเผชิญปัญหาชีวิตทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น แนะนำให้ลองจุดธูปขอขมากรรม ทั้งจากเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยก้าวล่วงโดยไม่ตั้งใจ บอกเลยว่าทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นมาก การงานและการเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย วิธีจุดธูปขอขมากรรม ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ชะตาชีวิตดีขึ้น หากใครที่พอมีเวลาว่างและอยากสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเอง ท่านสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วยการทำจิตใจให้สงบ และเตรียมของไหว้ขอขมากรรม พร้อมบทสวดดังนี้ ของไหว้จุดธูปขอขมากรรม การไหว้จุดธูปขอขมากรรม มีความเชื่อที่หลากหลาย โดยบางศาสตร์แนะนำให้จุดธูป9ดอก ในขณะที่บางศาสตร์แนะนำให้จุดธูปมากถึง 16 และ 36 ดอก ซึ่งท่านสามารถเลือกได้ตามความเลื่อมใสส่วนตัว โดยของที่ควรเตรียมไหว้ขอขมามีดังนี้ ธูป 9-36 ดอก กระถางปักธูป ผลไม้มงคลเช่น กล้วย มะม่วง องุ่น แอปเปิ้ล ส้ม ส้มโอ และสับปะรดชุดสีขาวหากมีจะดีมาก คาถาบทสวดจุดธูปไหว้ขอขมา ในการไหว้ขอขมาตั้งนะโม3จบ แล้วตามด้วยบทสวดขอขมากรรมดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสันจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม พร้อมกล่าวอธิษฐานว่า กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่บรรพบุรุษ และเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ดี ขอให้บรรพบุรุษทั้งหลาย และเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่บรรพบุรุษทั้งหลาย และเทวดาประจำตัวทั้งหลายได้ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงพ้นจากทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีแต่ความสุขสวัสดี เสนียดจันไรและอุปัตถวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทิน สาธุ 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 อธิษฐานขอโชคหรือสิ่งที่ท่านปรารถนา หลังไหว้จบแล้วให้นำธูปปักลงกระถาง แต่หากใครอยากจะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเพิ่มเติมก็ทำได้เช่นเดียวกัน โดยหลังจากนั้นให้กลับมาลาของไหว้เป็นอันเสร็จพิธี ทั้งนี้การไหว้ขอขมากรรมจะช่วยให้จิตใจและดวงชะตาไม่ยึดติดกับเจ้ากรรมนายเวรที่เคยสร้างกรรมร่วมกันในอดีต เมื่อเป็นอิสระแล้วชีวิตจะมีความราบรื่นและรุ่งโรจน์ขึ้น ทั้งในด้านการงาน การเงิน โชคลาภและคู่ครอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Chanoknun thethaiger.com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ